มีเจ้าหนูอยู่ตัวหนึ่งนะ มันกำลังจะถูกจับแต่งงาน เจ้าหนูอยากได้คู่ครองที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก มันจึงไม่ยอมแต่งงานกับหนูที่พ่อมันเลือกให้ มันออกเดินทางไปหาผู้ยิ่งใหญ่ มันไปเจอพระอาทิตย์ มันถามพระอาทิตย์ว่าท่านยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหม พระอาทิตย์ตอบว่าไม่ใช่ข้าหรอก เวลาที่ข้าอยากส่องแสงไปที่โลก มันก็ยังมีเจ้าเมฆมาคอยบังข้า เจ้าหนูก็ไปหาเมฆ ถามเมฆว่าท่านยิ่งใหญ่ที่สุดใช่ไหม เจ้าเมฆก็บอกว่า เวลาที่ข้าอยากจะลอยอยู่นิ่งๆ มันก็จะมีเจ้าลมมาพัดข้าไปที่นั่นที่นี่ เจ้าหนูไปหาลม ลมก็บอกว่า ไม่ใช่ข้าหรอกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เป็นกำแพงต่างหาก เวลาข้าอยากจะพัดไปเรื่อยๆ ก็ดันมีกำแพงมาขวาง เจ้าหนูก็ไปหากำแพง ถามคำถามเดียวกันกับทุกคนที่ผ่านมา ท่านยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ท่านยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหม กำแพงบอกว่า เจ้าจะมัวถามข้าอยู่ใยเล่า เจ้าต่างหากที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เวลาข้าตั้งตระหง่านอยู่ของข้าดีๆ พวกเจ้าก็มากัดมาแทะ จนกำแพงเป็นรู เป็นบ้านของพวกเจ้า เจ้าหนูก็คิดสักครู่ มันเดินทางไปมากมาย ถามผู้ที่ดูเหมือนจะยิ่งใหญ่ แต่ท้ายที่สุดแล้ว ตัวมันเองกลับดีที่สุดแล้ว คุณโยม ชีวิตเราทุกวันนี้วิ่งแสวงหาสิ่งต่างๆ มากมาย จนลืมไปว่าเรามีคุณค่าในตัวเอง หยุดไขว่คว้าสิ่งต่างๆ หันมามองสิ่งที่เรารัก หันมามองสิ่งที่เราทำออกมาได้ดี มิตรภาพ ความรัก ความสุขที่อยู่รอบข้างกายเรานั้นมีมากมายเกินกว่าที่เราจะต้องวิ่งแสวงหา สันติสุขภายในเกิดจากใจที่หยุดนิ่งนะ ขอให้ทุกท่านมีกำลังกายกำลังใจที่เข้มแข็งในการสร้างความดี เจริญสุขเจริญธรรมนะ เจริญพร